สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ คำแพงเอาหมวก <laughs> พาคำแพงมาเที่ยววัดคำชะโนดนะคะ มาขอพรน้ำปูกับยาเด้อค่ะ มาเด้อ FC ทุกท่าน มาขอพร น้ำปูกับยาน้ำกันเด้อค่ะนั่น เพ่นได้ขอเพ่นได้บูชาบายสีเก้าเศียรเนาะ
ค่ะ จ้า
ขอโชคขอลาภขอ หน้าที่การงาน ให้ ประสบผลสำเร็จทุกอย่าง นี่ค่ะ บายสีเก้าเศียร องค์ปู่ศรีสุโธค่ะ นี่ค่ะ ก็บูชา999 บาทนะคะ เฮ้ยอย่างละลูกถ้าคำแพงซืนใส่คำแพงซืนใส่บายสี
ค่ะ
มากับดอลลาร์ channel YouTube
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ YouTube <laughs> ยู
ต้นคำชะโนดนะ
นะคะ
ต้นชะโนด
ต้นชะโนด
ต้นชะโนด กำลังเดินเข้า นี่ค่ะ กำลังเดินเข้าไปด้านในนะคะ
คนบ่ค่อยหลายมื้อนี้
คนบ่หลายปานไหนเนาะ
เออคนบ่หลาย
เฮาย่างเขาน้ำเขาข้างในน้ำกันเนาะ หาไปเบิง พิธีเขาจะไหว้
ลักษณะต้นชะโนดใช่ไหม
บายสี
สิคล้ายๆกับต้นตาลกับต้นมะพร้าวผสมกัน
แม่นจ้ะ มันจะคล้ายๆ จะสูงเนาะยาวสูงเลย
ใบเหมือนใบตาล
เนี่ยต้นชะโนด
แต่ต้นเหมือนต้นมะพร้าว
ปลาชะโนด ค่ะ นี่ก็คือทางเขาเนาะ
เอาไปเอาจังมา
<laughs> มาขอ เพิ่งบุญบารมีของปู่ย่าเด้อขอให้ลูกให้หลานทุกคนที่มา ได้ประสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อปู่เด้อย่าเด้อ
ฟังดีได้น่ะนะ
เออ เออ ไปไป
เนี่ยค่ะ บรรยากาศของ ป่าคำชะโนดเนาะ
ย่างเขามาฮ้อนบ่
หรือว่าวังคำชะโนดวังคำชะโนด
ย่างเขามาตอนฮ้อน
เพิ่น
อันนี้เย็นเห็นบ่
แม่นเย็นแม่นเขามาอยู่ทางนอกมันจะร้อนเนาะ
ข้างนอกจะฮ้อนเห็นบ่
เขามาทางในจะเย็นร่มรื่นดี
เย็นเลย
ร่มรื่น อีหยังล่ะคำแพง <laughs> คำแพงเป็นอะไรคะหนู นี่โอ้หนูก็จะจับ
เย็นแล้ว
หนูจะจับเหรอ เนี่ยค่ะ จะมาขอโชคขอลาภเด้อ FC ทุกคนทั้งอยู่ทั้งบ้านก็ ขอนำกันได้เด้อค่ะ โอ้โหคนเยอะนะข้างใน คนหลาย ข้างในก็คนหลายอยู่เด้ โอ้
อหังวันทา
โอ้
นาคาธิบดี
เดี๋ยว
ศรีสุโธ
ให้เพิ่น ชุดเพิ่นหมดไปแล้วจะชุดใหม่ชุดใหม่จะได้
วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี
เดี๋ยวเฮาค่อย
วิสุทธิเทวี
ชุดของเฮา
ปูเชมิ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
กายวาจาจิตตัง
กานะวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อาหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากองค์พ่อปู่ศรีโตแม่ย่าปทุมมาท่านชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาขอพร
ข้าพเจ้า นางสายเพ็ญวิไลวรรณ
มาแก้บนให้พ่อปู่แม่ย่าของปู่กับย่านี้นะครับผม
อยู่บ้านบาก ตำบลเมืองเหนือ จังหวัด อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร หลานได้มากราบไหว้ขอพรจากปู่องค์ปู่องค์ย่า ขอให้ลูกหลานประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอลูกมาขอโชคขอลาภ ครอบครัวสุขสมร่มเย็น การงานการเงินหน้าที่ ทุกอย่างให้ เป็นดังปรารถนาด้วยเทอญ สาธุ สาธุ
ขอให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงประทานพรอันประเสริฐให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้ร่ำให้รวย
สาธุ สาธุ สา
การงานหน้าที่ก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่า
สาธุ สา
ขอให้บ้านเรือนของลูกของหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เคหสถานขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงแผ่เมตตาให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรวันนี้จงได้ประสบความสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสา
สาธุ สาธุสาธุสาธุ
ธุสาธุสาธุ ทีนี้ เครื่องแก้บนครับยกขึ้นถวายได้นะปัจจัยพี่น้องก็จะช่วยก็ได้
เราก็จะถวาย
ทีนี้เข้าถวายเลยครับดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่ของท่านเด้อน้อมนำถวายที่นี่
บายศรีเนาะ